ยินดีต้อนรับสู่การรีวิวเชิงลึกของเรากับหนึ่งในนวัตกรรมระบบรางที่ปฏิวัติวงการในเอเชียรถไฟความเร็วสูง CRRC EMU เส้นทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีน รถไฟขบวนนี้ไม่ได้มีดีแค่ความเร็ว แต่ยังยกระดับความสะดวกสบายประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการเดินทางอย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาคุณไปชมดีไซน์ภายนอกที่น่าทึ่ง สมรรถนะระดับสูงห้องโดยสารสุดหรูระบบความปลอดภัยจุดเด่นเฉพาะราคาและบทสรุปว่าทำไมรถไฟขบวนนี้ถึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศไทยและภูมิภาคนี้ พร้อมแล้วไปดูกันเลย ดีไซน์ภายนอก เพียงแค่แรกเห็นรถไฟ CRRC EMU ก็สะดุดตาด้วยรูปลักษณ์ล้ำยุคที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติและความเร็ว ส่วนหัวของรถถูกออกแบบให้ลดแรงต้านอากาศ ด้วยรูปร่างเรียวยาวแบบหัวกระสุนที่ดูทันสมัย ตัวรถที่โค้งมนช่วยเพิ่มความมั่นคงและลดเสียงรบกวนระหว่างการเดินทาง ทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นสีขาวน้ำเงินและแดงสะท้อนทั้งเทคโนโลยีสมัยใหม่และความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทย ไฟหน้าเลดและจอแสดงผลดิจิทัลด้านนอกเพิ่มทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพ ขณะที่กระจกหน้าต่างใสขนาดใหญ่ช่วยให้ผู้โดยสารเพลิดเพลินกับทัศนียภาพระหว่างทางได้อย่างเต็มที่ รถไฟขบวนนี้จึงเป็นผลงานที่ผสมผสานความหรูหราและเทคโนโลยีไว้ได้อย่างลงตัว สมรรถนะการทำงาน CRRC EMU ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์แต่ยังทรงพลังเมื่อพูดถึงสมรรถนะ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ด้วยระบบขับเคลื่อนที่ล้ำสมัยตัวถังผลิตจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ลดแรงต้านอากาศและประหยัดพลังงาน ระบบเร่งความเร็วและเบรกออกแบบมาอย่างแม่นยำเพื่อความนุ่มนวล ระบบการสะเทือนขั้นสูงช่วยลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น แม้ในระยะทางไกลและยังมีเทคโนโลยีเบรกที่สามารถกักเก็บพลังงานกลับมาใช้ใหม่ได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วให้ประสบการณ์การเดินทางที่เร็ว เงียบและตรงต่อเวลา ภายในห้องโดยสาร เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะรู้สึกเหมือนกำลังโดยสารในเครื่องบินชั้นธุรกิจ เบาะกว้างนั่งสบายได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ชั้นหนึ่งมาพร้อมกับเบาะหนังปรับเอนได้ หน้าจอความบันเทิงส่วนตัวและพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ส่วนชั้นธรรมดาก็ยังคงกว้างขวางและสะดวกสบาย ระบบไฟเลดปรับแสงตามช่วงเวลาเพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ที่เก็บสัมภาระด้านบนกว้างขวางและปลอดภัย หน้าต่างขนาดใหญ่ให้มุมมองกว้างไกล ภายในรถยังติดตั้งหน้าจอข้อมูลดิจิทัล อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ความเร็วสูงและระบบปรับอากาศอัตโนมัติห้องน้ำก็สะอาดทันสมัยและใช้เซ็นเซอร์อัจฉริยะเพื่อความปลอดภัย ระบบความปลอดภัย เรื่องความปลอดภัยคือหัวใจหลักของ CRRC EMU รถไฟขบวนนี้มีระบบควบคุมและตรวจสอบรถแบบเรียลไทม์ สามารถเบรกอัตโนมัติและหลีกเลี่ยงการชนได้ ตัวถังได้รับการเสริมความแข็งแรงเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน มีระบบตรวจจับและดับเพลิงตามมาตรฐานสากล ทางออกฉุกเฉินระบบอินเตอร์คอม และเส้นทางอพยพที่ชัดเจนในทุกตู้โดยสาร ระบบกันตอกรางและดูดซับแรงกระแทกช่วยเพิ่มความมั่นใจตลอดเส้นทาง และยังมีระบบช่วยขับขี่ด้วย เอ ไอ ที่สามารถควบคุมได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย จุดขายที่โดดเด่น อะไรที่ทำให้ CRRC EMU แตกต่างจากรถไฟอื่น อย่างแรกเลยคือการออกแบบลูกผสมเป็นการผสานเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงของจีนเข้ากับความต้องการเฉพาะของไทย ตัวรถถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อสภาพอากาศร้อนชื้นได้อย่างดีเยี่ยม อย่างที่สองคือความเร็วและความตรงต่อเวลา ที่ช่วยลดระยะเวลาเดินทางระหว่างเมืองใหญ่ๆของไทยได้อย่างมาก อย่างที่สามคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยระบบประหยัดพลังงานและวัสดุต่ำคาร์บอน สุดท้ายคือความคุ้มค่าให้ประสบการณ์แบบพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ ราคา โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนมีมูลค่าหลายแสนล้านบาท ขณะที่ราคาต่อขบวนรถ CRRC EMU อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทต่อขบวนแต่ข่าวดีก็คือราคาตั๋วโดยสารถูกวางแผนให้เหมาะสมและเข้าถึงได้ง่าย